ตายแล้วตายอีก กินทุเรียนแล้วก็ไปหอมพี่แอนเดอร์เขาเขามากเหมือนล่ะครับ แต่ผมบ่แปรงฟันเขาก็ยัง
เฮ้ย
ไม่พูดดีกว่า
อะไรวะ
อืม
สวัสดีพี่บอลต้องพูดให้จบนะเพราะว่าแบบหน้าช่างแต่งหน้า
อยากหัวแต่ละเม็นอ่านดีครับ
ไฟแดง
เบิ่งคอมเมนต์หมู่เจ้าแหน่ ไปย่างทะเลบัวแดงพุ่นปะนะ มันเอบีผมได้ฮอดผู้สาวเก่ากลับคืนว่าซั่นเฮ้อ <laughs> หมู่เจ้ามากลับมาเจอกันอีกอยู่นี่บอยตัดผมได้แล้วครับ วันนี้เขาไม่พาผมไปครับ บอกคือว่าเขาสิพาเขาไปหาโมงแลงเด้ครับ ปล่อยให้เขานอนเกือบเป็นทุ่มหนึ่ง
มันแก้มแดงแล้วกูปัดแก้มแดง แล้วกูปัดแก้มแดงก็จะได้
วันนี้มานะครับ มาอุดร <laughs> มื้อนี้มา มื้อนี้มาอุดรนะครับ
คิดดีไม่ได้เลย
วันนี้มาอุดรนะครับมื้อนี้ผมมีเพลงใหม่มาห้องให้ฟังครับผม
เพลงเพลงอย่างครับเพลงใหม่สุด
กับข้าวก็อร่อยมากเลยนะครับ
กุหลาบแดงเอาเข้าหัวแก
อ่อน
ขอโทษลืมข้าวอีหลี
อ่ะต้องลองเลยเพลงนี้
โป๊ะดีดีแล้วอะโป๊ะตลอด
อืม
ผมขอโทษ
ชอบไม่ใช่หรอกแกอยาก
พูด
เออ
โอ้ยอีหลีบางหันนี่บ่ได้ตั้งใจเลย
เอาหัวอย่างไร
ปาดวันนี้ทรงผมคอมมาว่าซั่นฮึแบบไหนนะวันนี้สร้างทรง
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ